สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะกับป๊อปคอร์นนะทุกคนวันนี้นะคะป๊อปคอร์นก็มาในเกม Wild Bounty Showdown หรือว่ากำนันสาวคาวบอยของเรานั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้ก็พกทุนมาหนาๆหน่อยเออหนาๆหน่อยเอาใจสายงบแบบจุกๆว่างบจุกๆเนี่ยจะเป็นยังไงโอเคปะเออเมื่อกี้ก็เล่นไปหลายเกมแล้วนะแต่เป็นงบน้อยทุนน้อยแล้ววันนี้ขอแบบว่าเออ ขอเป็นแบบนี้ก่อนโอเคปะ ขอแบบทุนเยอะนะเกมนี้สลับปรับเปลี่ยนกันไปตามคำขอของ พี่ๆน้องๆที่มาคอมเมนต์แล้วกัน แม่ bet bet สิบบาทเปิดมาอย่างนี้เหรอ bet สิบบาทเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอถามจริง โอ้โหสุดอยู่นะ พลาดไม่ได้สุดอยู่นะจ๊ะ ขอไปที่ bet สิบบาทเบาๆ soft ๆกันก่อน เออ ได้ลุ้นแล้วนะ ได้ลุ้นแล้วนะจริง ก่อนอื่นเลยนะคะพวกคนฝากคำเตือนไว้ด้วยนะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยโอ้สวยครับ สวยมากดอกเมื่อกี้ หมวกแบบ หมวกแบบมาเต็มมากแม่ หมวกมาเต็มมากเมื่อกี้ เออ คูณสองหมื่นนะวันเนี้ย เอ้ย ไม่เคยทำให้ผิดหวัง จริง Wild Showdown อะ Wild Showdown ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะเท่าไหร่ดีตลอด scatter สี่ตัวจ้าแม่ scatter เข้าไปแล้วสี่ตัวจุกๆเออเอาอะไรมาไม่ปัง เอาอะไรมาไม่ปังถามก่อน เอาอะไรมาไม่ปังถามก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้ในฟรีไหม เออให้มันได้อย่างนี้ หกสิบสี่บาททุกคนแตกนอกตั้งเยอะอะทำไมอ่ะ scatter มันไม่เข้าอ่ะ ทำไม scatter ได้แค่นี้อ่ะ เออ รอบนี้ขอแก้แค้นหน่อย รอบนี้ขอแก้แค้นหน่อยนะ รอบนี้ต้องมาแล้วแหละขอแก้แค้นบ้าง เออโอ้โหหมวกไม่มาวะ เดี๋ยวเพิ่ม bet ให้นะ bet แพงๆอดใจรอไปก่อน โอเค โอเคคูณไปดิคูณสองสี่แล้ว เฮ้ยทุกคนคูณร้อยยี่สิบแปด เฮ้ยสองร้อยห้าสิบหกไม่เคยคูณเยอะขนาดนี้มาก่อนโอเค แต่ตัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ว่า ร้อยยี่สิบหกอะเป็นหมวก ถามจริง bet สิบบาท โอ้โหคือทำไม สวย สวยมากฮะ สวยมากเอาจริงเอาดีสวยมาก สวยมาก ดอกเมื่อกี้คือสี่พันกว่าบาทนะ เฮ้ยทุนสองหมื่นเอาเรื่องอ่ะ ได้อยู่นะ ว่าไม่ได้เออ ห้าพันสองแม่ bet สิบบาท ถ้าเพิ่ม bet จะขนาดไหนเนี่ย โอ้ scatter มาอีกแล้วจ้า scatter เข้าบ่อยมาบ่อยไม่พัก ปรบมือให้น้อง ปรบมือค่ะมาบ่อยแบบไม่พักเลย มาบ่อยแบบไม่พักไม่หยุดไม่หย่อน สวยครับ โอเค สุดปังไปเลย เออ โห สวย โอเค ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแต่ว่าใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เออ สุด ไหลแบบสุด โอ้โหครั้งสุดท้ายได้เก้าร้อยกว่าบาทโอเคอยู่แม่ โอเคอยู่นะ สำหรับทุน สองหมื่นเดี๋ยวเพิ่ม bet ให้ใจเย็นๆงบสองหมื่นใครอยากเล่น bet แพงๆ ตามคำขอหมวกมาสวยครับเออ โหแม่ ปังไม่หุยเลยปังไม่ไหวเลยนะจ๊ะทุกคน ปังไม่ไหวเลย เปลี่ยน bet ให้ ขอ bet ร้อยสิบหมุนแล้วก็จะไปนะโอเคปะ ขอ bet ร้อยสิบหมุนแล้วก็จะไป โอเค ไปต่อครับโอเคไหม เออ โอ้โหไม่ไหลอะ โอ้โห เออ สวย สวยปืนช่องสองปืนช่องสองโอเคสวย โอ้โหแม่ เรียบร้อยนะจ๊ะ โคแตกกันไปแล้วเรียบร้อยแบบ จุกๆทะลุทะลวงไปแล้ว เออ ไม่เข้าฟรีเลยอ่ะเบ็ดเบ็ดหนึ่งร้อยอ่ะ สวยครับเออ เฮ้ยไหลปืนเฉยเลย โอ้โหแตกไปแล้วอีกสามพันนะทุกคน ก็ถือว่าจุกเอาเรื่อง ก็ถือว่าจุกเอาเรื่องอยู่ อ่ะทุกคนทุนสองหมื่นนะก็แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะก่อนจากกันไปป๊อปคอร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ป๊อปคอร์นในการทำคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย